เอาบ้านจะพูด
นี่คือจ่าหลอดนะครับกำลังจะไปหาปลานะครับ แม่ไปส่งขึ้นรถนะครับนี่โอ้ สุดยอดเลยนะครับ หาปลาที่อำเภอราศีสไลยเดี๋ยวเรามาคอยดูผลงานจ่าหลอดนะครับ ยามเย็นๆนะครับอันนี้ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ ไปแล้วนู่น แม่ไปส่งขึ้นรถอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นู่นจ่าหลอดนะครับกำลังเดินทาง ไปกับแม่นะครับนู่น เพื่อไปหาปลานะครับ ออกไปเจ็ดโมงเอ่อเจ็ดโมงเช้านะครับกลับมาทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้ไหมครับจ่าหลอดวันนี้นะครับหาปลามูล
นอนรับบ่
แม่เป็นห่วงนะครับไปไปนานเกิน
แห มันแหห่าง
ได้มันนั่นเหียหางไป
อ๋อวันนี้มื้อนี้ประมาณ แต่ก็พอได้กินนะครับแต่ว่าบ่ได้หลาย ป้ายังนะเบา
เอ๊ะ
ป้ายังนี่
ปากกา
กาบ่นี่นี่นี่บ่นี่บ่กา โอ้ป้านกเขาหน่อยก็มีตัวนี้ กูไม่แม่นป้านิ่น
เขาเอิ้นปลาเนี่ยปลาหมอช้างเหยียบ
อืม อ่าไปเบิดมือเลยมือนี้ ไม่ได้เยอะนะครับนี่ โลกลัว
ป้าไปนี่แซ่บอยู่
ว่า นี่ผลงานของจ่าหลอดวันนี้นะครับนี่หาปลามูลนะ ปลาปลาปลาดีอยู่เลยล่ะ ปลาดีอยู่ แต่ถือว่าได้ได้พ่อได้กินแต่ว่าบ่คุ้มค่าแห้งเนาะมื้อนี้
เออ
นี่นะครับตัวนี้ปลาหยังปลาขาว
ปลาอีไทย
ปลาอีไทย
ปลาขาวอีไทยเนาะ
อืม
นี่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 บ่ปลากา
เออเนี่ยปลากาตัวใหญ่
นี่ปากกา
โอ้งามงามเอา
ปลากาใหญ่
ปลาหมอช้างเหยียบ
โอ้ก็พอได้กินโลกลัวโลกลัว ถือว่าไปทั้งวันนะครับนี่ไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากลับมาทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาเขาอยู่ไหน
สิบสองชั่วโมงนะครับ โอ้นี่ครับญาติญาติมาดูว่าจะช่วยทำ
อย่าง
มันนั่นแต้งดิ
ช่วยแต่ก็ไม่ได้
ไปหาอยู่มันนั่นแต้ง
อ่าไม่ได้นะครับก็ได้ประมาณนี้พอได้กิน แล้วแรงแล้วแรงนะครับ อ่ะผลงานของปลามูลจ่าหลอดวันนี้นะครับเรือมงงๆเลยเนาะโอ้ปากกาบ่ตัวใหญ่กว่านี้บ่ ตัวมันใหญ่กว่านี้มีบ่
มี
มี
แปลแปลว่าซ้ำโลสองโลสี่มีได้เนาะ
บ่มี
บ่มี
บ่
ใหญ่ใหญ่ซ้ำสี่นี่มีอยู่
สับประมาณฝ่ามือเนาะ
อืม
นี่ครับปลามูลนะครับนี่ มูลราศีนะครับ
ปลาขาวอีไทย
ขาวอีไทยโอ้กำลังงามตัวกำลังงามเลยมือนี่
ปลาขาวอีไทยปลา
ตัวโตกำลังสวย
ปลากา
โอ้เหลือก นี่ตัวใหญ่ได้มือนี่ได้ตัวใหญ่ได้ได้ตัวใหญ่กว่าซุมือ
ปลามัน บ่ได้มันได้ปลางาม
ปลางามเลย
อืม
นี่
ปลางาม
ได้ได้ปลางามเพราะว่าแหห่างเนาะ
เออ
อืม
ห่าง
เพราะว่าเขาจำนวนไปแหที ได้ได้สวยสวยสวย อ่าได้ปลางามได้ปลาคุณภาพเลยมือนี้นะครับสำหรับการหาปลาราศีครับมือนี้
โอ้ยบ้านเฮามาแล้วบ่ ย่างย่าง
จัก
เอาแห
ไป
บักใบมาแล้วบ่
กว้างไปนะครับแหห่าง
ไปคนละทาง บ่
นี่ ชีวิตนายพราน
พวกนั้นได้เมียพวกเต็มกระติก
หมูเงี้ย
แต่ปะบ่
ซักขึ้นเรือดำซักขึ้น
กลุ่ม เดียวกันเนี่ย
รอให้เราเก็บแล้วก่อน
อย่างปลามุนปลาหน่อย
อืมโอ้ยได้ปลาคุณภาพอยู่ดอกถือว่าแล้วแรงอยู่ ได้ปลาได้ปลาใหญ่นะปลาคุณภาพ อ่า
นี่ปลารุ่นนี้พวกนั้นได้
ตัวนี้ขายไทยป่ะ
อืม
อืม
ขายไทยหน่อยโอ
อืมบ่ทันให้ญ่
ปลารุ่นนี้พวกนั้นได้
นี่ปลาเนี่ยมันกินง่ายเนาะ อืมพอกินก็กินง่ายนี่นะครับ
ไอ้ก็จดจอถาป้า
ป้าแล้วผู้เฒ่าโฮมันเคยกินน้ำเนาะ
เออ
พี่น้องเออทำนี่ก็พอได้กินนั่นละแล้วแรงนะครับ
ทำป้าป้าแบบนี้แหละแซ่บต้มแซ่บ
อื ม
ต้มแซ่บผักติว
อืมอืม หนึ่งก็ได้
สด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 
หนึ่งก็ได้
สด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 เอาละครับ อ่ะแต่ละบ้านนะครับถ้าใครมีรถนะครับเสียค่ารถไปนะครับ
ตัวนี้ ค่าแห่หรอ
ถ้าใครว่างนะก็จะไปตึกหาไปหาปลานะครับโดยใช้แหทอดในการทอดแห นะครับที่มูลราษีไศลนะครับออกจากบ้านตรงนี้ไปประมาณเกือบสี่สิบกิโลนะครับนี่ ต้องจ่ายค่ารถไปนะครับทั้งวันนะครับออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้าถึงบ้านทุ่มหนึ่งก็ได้มาประมาณนี้นะครับถือว่า ถ้าพูดถึงคุ้มก็ไม่คุ้มแต่ได้ความสนุกได้การได้บรรยากาศได้เปลี่ยน วิถีของการหาอยู่หากินนะครับสำหรับ การหาปลามูลนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ